อ่ะก็สวัสดีนะครับสำหรับนักขุดมือใหม่แล้วก็ชาวคริปโตนะ วันนี้ผมนาย CJ มากลางดึกเลยนะครับ วันนี้เกือบจะตี 1จะตี 2แล้วนะครับ ก็เป็นข่าวเร่งด่วนนิดนึงนะครับ ก็มีหลายท่านทักมาถามผมนะ ว่าเออพี่ได้โหลดโปรแกรมนี้ไปใช้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ บอกตามตรงว่าเมื่อวานผมหลับไปแล้วนะ อันนี้ผมตื่นขึ้นมาก็มาเจอว่าเออมันมีอย่างนี้ขึ้นนะครับ ก็เลยรีบมาแจ้งแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ไปโหลดไอ้เจ้าตัวโปรแกรมเนี่ยครับ Chia Smart Peer หน้าตาโปรแกรมเป็นแบบนี้นะ Chia Smart Peer เมื่อวานน่ะมีคนเข้ามาโพสต์อยู่ในกลุ่ม Chia ของประเทศไทยนะ ก็เขาเอาไอ้เจ้าโปรแกรมเนี่ยมาแนะนำนะครับ หลักการของเจ้าโปรแกรมเนี่ยหลายคนยังไม่รู้นะ ก็คือหลักการมันอะเหมือนจะดีนะครับ ก็คือโปรแกรมมันจะทำการเพิ่ม node ให้นะครับ ก็คือการที่เรามี node เยอะเนี่ย เวลาเรา sync โปรแกรมอะมันจะขึ้นเขียวตลอดนะ ก็คือไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยนะครับไอ้ตัว sync อย่างเงี้ยมันจะ sync ได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็มันจะฟาร์มได้อย่างต่อเนื่องนะเออเนี่ยอันนี้ก็เลยเป็นตัวช่วยนะ แต่ทีนี้มีคุณพลพัฒน์นะครับ คนนี้ท่านนี้นะครับเขาไปแงะดู decompile นะครับ เพราะว่าเขาสังเกตเห็นว่าคนที่อัปโหลดไอ้เจ้า Chia Smart Peer ตัวเนี้ยใน GitHub อ่ะไม่ได้ลงนะครับ source code ไว้ เออเขาก็เลยมันผิดปกติปกติผู้พัฒนาส่วนใหญ่ที่ลง GitHub อ่ะจะต้องให้เราดูนะครับว่าข้างในอ่ะมันเขียนอะไรไว้นะครับ แต่ทีนี้เจ้าตัวเนี้ยมันน่าสงสัยนะครับทะแม่งทะแม่งเขาก็เลยไปแงะdecompile นะครับ ไปดูว่าเขียนโค้ดอะไรไว้บ้างนะครับ แล้วปรากฏว่าก็แจ็คพอตนะครับ อันนี้คือโค้ดที่มีการแงะออกมานะเออจะเห็นได้ว่านะครับ มีฟังก์ชันเกี่ยวกับการเอาเลข wallet ออกไปนะครับ เนี่ย wallet show นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่อมาเนี่ย มีการเก็บwallet address ของเราไป หลังจากนั้นนะครับอันนี้คือตัวหายนะเลยนะเนี่ย key show นะ โชว์ไอตัว seed ของเราเนี่ย เอา seed ของเราไปหมดเลย แล้วหลังจากนั้นฟังก์ชันต่อมาเนี่ย มีการเอารวบรวมของเรา3 key ของเราทั้งหมดเนี่ยนะครับ แล้วเขาก็รวมเทคออกไปแล้วอัปโหลดออกไปนะครับ ก็คือมีการดูด seed ของเราออกไปหมดเลย ก็เหมือนกับเขาได้กระเป๋าของเราไปเลยอะครับ ก็คือ อันตรายสุดๆนะครับ ไอ้ตัวเนี้ย เราไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรต่อนะ แต่ถ้าเขาเอาไปเนี่ย ก็สันนิษฐานได้ว่าก็คงจะมีการเขียนบอทนะครับ เขียนบอทเพิ่มให้แบบว่าเมื่อไหร่ที่เราขุดเจอเหรียญน่ะ เมื่อเจอปุ๊บก็ถอนออกทันทีเข้ากระเป๋าเขานะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่อันตรายมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่หลวมตัวโหลดแล้วรันมาใช้แล้วเนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่า ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าโดนดูด key ไปเรียบร้อย มีทางเลือกก็คือ ณตอนนี้นะสำหรับคนที่โดนไปแล้วก็ สามารถ เอาไอ้ plot พวกนั้นน่ะ มาขุดผ่าน Hpool ได้นะครับ หรือถ้ามีน้อยๆนะครับ ไม่เสียดายก็แนะนำให้ เปลี่ยนกระเป๋า wallet ใหม่ แล้วทำการ plot ใหม่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่า plot เก่าคุณเนี่ย ถ้าเอาไปใช้งานแล้วขุดได้เงินได้เหรียญมาเนี่ย โดนดูดออก 100%นะครับ ก็อันนี้มาแจ้งข่าวสารกลางดึกนะ ใคร เวลาไปเห็นโปรแกรมแปลกๆ อย่างนี้ก็ รอดูรีวิวหรือรอดู source code นะ ถ้าตัวเองไม่มีความรู้ก็ รอก่อนนะ อย่าไปโหลดสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ อันนี้ก็ อันตรายนะครับ อันนี้ยังโชคดีว่าเจอกันเร็วนะ ถ้าเจอกันช้ากว่านี้นะโอ้โห อันนี้เพิ่งรู้สึกว่าจะเพิ่งไม่กี่ชั่วโมงนะ ก็มีการ แงะโค้ดมาดูกันแล้วมาเจอกันได้อย่างรวดเร็วนะ ความเสียหายน่าจะ คนที่โหลดไปใช้น่าจะไม่เยอะมากนะครับ เออ ก็มาแจ้งข่าวสารเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เวลาโหลดอะไรดูดูไว้ก่อนนะครับ ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม